สวัสดีเพื่อนๆวันนี้พี่แดง <laughs> จะไปฉีดวัคซีนนะ ฉีดวัคซีนเข็มแรก ฉีดวัคซีนเข็มแรกวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปฉีดวัคซีนกันนะเพื่อนๆคนต่อแถวนะเพื่อนๆต่อแถวเข้าไปฉีดเนาะ ในแฟนพี่ก็ฉีดแล้วนะแต่ว่า แฟนพี่ก็ฉีดแล้วแต่ว่าก็พาพี่มานะ <laughs> แฟนพี่วันที่4เขาเข็มที่2แล้วเนาะเขาฉีด ไฟเซอร์เนาะ เดี๋ยวเราดูว่าพี่จะได้ฉีดอะไรเนาะ ต่อคิวอยู่ต่อคิวอยู่ตอนนี้ฝนโปรยปลายมานะทุกคน ครับป้า โอลา วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจัดตารางเวลาเนาะ จัดตารางเวลาคนก็เลยไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างใน ดูวิวรอบๆ สวัสดีเพื่อนๆไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะเข็มสุดท้ายของไฟเซอร์ เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวฉีดเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่ตอนนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะวันนี้วันที่22นะเข็มแรกวันที่ 1เข็มที่2วันที่22มิถุนายนเนาะ ไปกันเลยจ้า Gracias. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วนี่จ้าหลังจากห่างหายไปนาน ถามว่าพี่แดงหายไปไหนพี่แดงก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะเพื่อนๆ <laughs> พี่แดงก็ ทำงานเนาะทำงานทำสวนทำความสะอาดรับจ้างนะทำความสะอาด แล้วก็เลี้ยงน้องนะเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนแล้วเพราะช่วงนี้เขาปิดเทอมแล้วเนาะ พี่แดงก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะก็เลย ไม่มีเวลาว่างที่จะ ทำคลิปนะคือ มีคลิปนะแต่ว่าก็ไม่ได้โหลดนะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะ นั่งตอบคอมเมนต์หรือว่าไปหาเพื่อนๆนะคะพี่แดงก็เลย ขอหยุดก่อนนะหยุดสักพักก่อนนะถ้าพร้อมแล้วพี่แดงก็จะกลับไป ทำคลิปตอบคอมเมนต์ไปหาเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะ วันนี้พี่แดงมีเรื่องราวจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็เรื่องฉีดวัคซีนนะเพื่อนๆว่าพี่แดงฉีดวัคซีนหรือยังเนาะพี่แดงอยู่ประเทศสเปนเนาะก็ตอนนี้พี่แดงก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วนะคะฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเข็มแรกพี่แดงฉีดเมื่อวันที่1มิถุนา64นะแล้วก็เข็มที่2ก็ฉีดวันที่22มิถุนา64นะแล้วพี่แดงก็รอผ่านมา
ตอนนี้พี่แดงก็ฉีด
อาทิตย์กว่าๆนะจนแน่ใจว่าเราไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหรือไม่มีผลข้างเคียงอะไรเนาะเราก็พี่แดงก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วพี่แดงได้ฉีดวัคซีนอะไรนะคะ พี่แดงก็ฉีดวัคซีนของ อันดับหนึ่งของโลก <laughs> ของไฟเซอร์เนาะพี่แดงได้ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์แฟนพี่แดงก็ฉีดไฟเซอร์แฟนพี่แดงก็จะได้ฉีดก่อนเนาะเพราะว่าเขาอายุเยอะกว่าก็คือคนเขาจะเรียงตามอายุเนาะที่นี่เนาะเขาจะเรียงตามลำดับอายุเนาะเพราะว่าคนที่ บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ ผู้มีความเสี่ยงอย่างเช่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ บ้านพักคนชราหรือว่าโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ฉีดก่อนนะกลุ่มนี้เขาจะได้ฉีดตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะส่วนใหญ่ที่เขาฉีดก็จะเป็น ไฟเซอร์เนาะไฟเซอร์โมเดอร์นาเนาะที่นี่ก็จะมี2ยี่ห้อนะ ในช่วงนี้นะก็จะมีแค่2ยี่ห้อช่วงแรกก็จะมีของเอสตราเซเนกานะแต่ว่าช่วงนั้นมันมีข่าวว่ามีคนที่แพ้อะไรเงี้ยเขาก็หยุดนะเขาก็หยุดเขาก็ไม่ฉีดต่อเนาะ
แล้วพอวัคซีน
มาอีกเนาะ เขาก็ให้เปลี่ยนนะใครที่เคยฉีดเอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็ให้เปลี่ยนนะถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคือเขาจะไม่บังคับให้เราฉีดยี่ห้อเดิมนะเพราะว่า ยี่ห้อเนี้ยที่นี่เขาเลิกฉีดกันแล้วนะเพื่อนๆเขาเลิกฉีดกันแล้วแต่ถ้าใครอยากจะฉีด ก็ต้องมีคือเซ็นยินยอมว่ายินยอมฉีดอีกนะยี่ห้อเก่านะถ้าเราอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะ ส่วนพี่แดงก็กับแฟนพี่แดงก็ได้ฉีด ไฟเซอร์เนาะไฟเซอร์ทั้งสองคนนะ คือที่นี่เขาจะฉีดให้เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาจะฉีดอะไรให้นะเขาก็จะมีแค่ ของไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะช่วงนี้นะของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเขาก็ฉีดให้เราก็ถามเขาว่าเขาฉีดอะไรให้เรา <laughs> พี่แดงก็ถามเขาว่าฉีดอะไรให้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาฉีดไฟเซอร์ให้เนาะ พี่แดงก็ดีอะนะดีใจเพราะว่าก็ได้ฉีดของที่ดี <laughs> อันดับหนึ่งนะเพราะว่าไฟเซอร์มันก็ป้องกันสูงเนาะป้องกัน 95% เนาะแล้วก็โมเดอร์นาก็ 85% ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ก็ถือว่าโชคดีนะได้ของไฟเซอร์ทั้งแฟนแล้วก็ทั้งตัวพี่นะ
ถามว่าเราต้องเตรียม
ตัวอะไรไหมที่ก่อนจะฉีดวัคซีนต้องไปตรวจว่าเรามีโรคอะไรคือไม่ต้องนะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่นี่น่ะคือทุกอย่างเขารู้อยู่แล้วว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรเพราะว่า คือเราเข้าสาธารณสุขของเราเขารู้ว่าเรา เคย ผ่าตัดไหมเคยมีโรคอะไรเขาจะรู้หมดแล้วคือข้อมูลเราอยู่ใน ข้อมูลเขาเข้าหมดแล้วเนาะก็คือแบบไม่ต้องถามอะไรเนาะก็คือ บอกแค่ตอนนี้คุณได้ ถึงเวลาคุณได้ฉีดแล้วนะอายุนี้อายุประมาณนี้ ของพี่แดงก็คือ50เนาะ คนรุ่น50นะ50ถึง59นี่ก็จะได้ฉีดพร้อมกันเนาะจะได้ฉีดทยอยกันฉีดนะคนอายุ59ก็จะได้ฉีดก่อน50ก็จะได้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ พอหมดรุ่นนี้ได้2เข็มแล้วรุ่นต่อไปก็จะเป็น 40-49 เขาจะไล่ตามอายุนะเพื่อนๆคือเขาจะไม่ได้แบบว่าเอ้ยใครอยากฉีดก็ฉีดไม่ใช่นะคือแบบเขาเรียงตามอายุเนาะ ตอนนี้ก็คนอายุ 30-39 ก็ได้ฉีดแล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้จะมียี่ห้อ Johnson & Johnson เข้ามาJohnson & Johnson นี่ก็จะฉีดให้เด็กวัยรุ่นนะอายุ 16 ปีขึ้นไปนะเพื่อนๆแต่อายุ 15 ปีเขายังไม่ฉีดให้นะ พี่แดงก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรก็ตื่นเช้ามาก็นัด เขานัดบ่าย 3เนาะไปฉีดก็กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปก็ไปฉีดไม่ได้เตรียมตัวอะไรก็ ฉีดปกติไม่ได้ดื่มน้ำเยอะๆไม่ได้อะไรนะก็คือ ธรรมดาเหมือนเราใช้ชีวิตทั่วไปแล้วก็ไปฉีดวัคซีนแต่ก็ฉีดแขนข้างซ้ายนะเพื่อนๆ ตอนฉีดแล้วมันเป็นยังไงมั่ง ก็ฉีดแรกๆก็ไม่มีความรู้สึกอะไรนะเพื่อนๆพอประมาณ พอ ตอนที่เราจะนอน <laughs> มันจะปวดมากปวดไปเลยหนึ่งคืน หนึ่งคืนหนึ่งวัน แล้วก็อีกคืนหนึ่ง <laughs> ก็ประมาณ2 คืน 2 วันปวดประมาณนี้นะปวดแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรปกติไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วก็ ใช้ชีวิตปกตินะไม่มีผลข้างเคียงอะไรเพราะว่าพี่แดงรอจน ฉีด2 เข็มแล้วก็รอเป็นอาทิตย์พี่แดงถึงจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าเป็นยังไงก็คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะเพื่อนๆก็เป็น อะไรที่เหมือนเรายกภูเขาออกจากเราคือเราแบบประมาณว่าเราจะฉีดตอนแรกเราจะฉีดดีไม่ฉีดดีอะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละคือ เราก็ได้ของ ยี่ห้อที่เป็นอันดับหนึ่งนะ ของโลกเราก็ดีใจนะเพื่อน ดีใจ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคนไทยอยากให้ได้เหมือนที่นี่นะแต่ก็นะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะเพื่อนๆอยู่นี่ที่นี่เขาก็มาตรการเขาก็ผ่อนคลายลงเยอะแล้วนะเพื่อนๆคือแบบ เขาคือไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้นะสำหรับคนที่ชุมชนไม่ใหญ่นะแต่ถ้าเราไปซูเปอร์ไปเดินห้างอะไรก็ยังใส่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆเพื่อเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าโรคนี้มันจะ เป็นยังไงต่อนะเราก็ป้องกันตัวพี่แดงฉีดเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่แดงฉีดของไฟเซอร์นะอันดับหนึ่งไฟเซอร์ก็คือเป็นยี่ห้อที่อันดับหนึ่งของโลกนะที่คนอยากฉีดกันนะเพื่อนๆก็ถือว่าพวกเราโชคดีนะพวกเราโชคดีก็ได้ทั้งคู่นะได้ทั้ง
ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าไว้ก่อน
แฟนแล้วก็ได้ทั้งพี่แล้วก็ ลูกชายก็จะได้ฉีดวันที่ 6 เดือนกรกฎานี้นะเพราะว่า วัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะฉีด Johnson & Johnson ให้เนาะอายุ 16 ปีขึ้นไปนะ15 ปียังไม่ฉีดนะให้ 16 ปีขึ้นไปฉีดนะก็ Johnson & Johnson นี่ก็เขาจะฉีดให้แค่เข็มเดียวนะเพื่อนๆ เข็มเดียวคือจบเลยฉีดเข็มเดียวจบก็ ก็โอเคอยู่ตอนนี้ก็พวกเราก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะไปร้านนั่งร้านอาหารนั่งอะไรได้ปกติแล้วนะเพื่อนๆแต่ก็ต้องมีระยะห่างนะมีระยะห่างแต่ก็ถ้าไปที่ไหนคนเยอะๆเราก็ ใส่หน้ากากนะใส่หน้ากากแต่ถ้าอยู่แถวหมู่บ้านพี่ก็ สบายๆนะไม่ต้องใส่หน้ากากนะก็ใช้ชีวิตแบบ ผ่อนคลายขึ้นนะผ่อนคลายขึ้นนะเพื่อนๆไม่เคร่งเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนถ้าใครไม่ใส่โดนจับโดนปรับนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เขาก็ประกาศมาแล้วว่า ไม่ใส่หน้ากากก็ได้แต่ว่าถ้าไปชุมชนใหญ่ๆก็ต้องใส่นะ ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งสิ้นนะสบายดีนะคะเพื่อนๆถ้าวันไหนที่พี่แดง ว่างแล้วพี่แดงก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม